ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้ผม เอ่อขึ้นมาเอาหัวมันพี่น้องครับ ขึ้นมาแก้วหัวมัน ไป ไปซับนะครับ ไปซับไปบดให้งัวนะครับ เป็น เป็นเป็นมันเจ้าของ ก็เลยส่วนหนึ่งก็บ่บ่ขายนะครับ เอาไว้ถ่าให้งัวกิน บานนี้พี่น้องครับ ผมสิพามาเบิ่ง ว้าสุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน ว่ามันเป็นอิหยังนะครับ เอาพี่น้องครับ มาเบิ้งบัดนี้พี่น้อง พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนะครับ เอ่อว้ยมันสิตื่นบ่ล่ะพ่อลุง บ่ตื่นหรอกเนาะ ป้าพี่น้องครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่บ่บ่แม่นใส่บ่แม่นใส่ควายเด้อพี่น้องเด้อใส่งัวนะครับใส่งัว มันมันสิตื่นผมนะครับพี่น้อง ใส่งัวในการไถนะครับ ไถนี่พี่น้องครับ ไถไถกบไถ ไถกบไถเบิกมันนะครับ บ่บ่ไปไกลเพิ่นดอกพี่น้องครับก็สิถาม เอาอยู่ไกลๆเฮานี่ล่ะ บ่ อันนี้เป็นเป็นผู้ลุงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นผู้ลุงนะครับเราเราเราเป็นลุงผมนะครับ แล้วก็ เอ่อ เราก็เป็นเกษตรกรนะครับ ที่เลี้ยงงัวฝึกงัวจะว่าเชื่องนะครับ พี่น้องครับเบิ่ง ใส่ใส่แรงงานงัวแทนควายนะครับผู้ลุงไถไถจักปีเหรอผู้ลุงเนี่ย ตัวตัวเนี้ย ไถได้พ่อสามสี่เดือนไป บ่ติ แต่ว่าเชื่องคักเลยเด้เนาะ ซื้อว่าหยังเหรอผู้ลุงเนี่ย ซื้อว่าได้งวดตัวนี้ บักโควิด <laughs> บาดทั่วพี่น้องครับ หูว่าพี่น้องครับป้าตัวจริงๆแล้วอันงวดตัวนี้ก็ มูลค่าเพิ่นก็บ่บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าห่างห่างห่างเพิ่นนางผ้าหาเงินหลายนะพี่น้องมึง จังสี่ผู้ลุงอันไถจังสี่เฮาคิดจังไดผู้ลุงนี่ ไร่ละร้อยแปดสิบเนาะ โอ้ย ไถมืดมือป่ะเนี่ย โอ้ย่ามเช้าย่ามแลงเนาะครับ โอ้ย่ามเช้าย่ามบ่ายพี่น้องครับเบิ่งเราไถเอา เอางัวนะครับไถโอ้หูแห้งพี่น้องครับ อ๋อผู้ใดบ่เคยเห็นเอาเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> คักก็ให้ว่าสมัยโบราณแต่เก่าก็คือจังผมว่าล่ะครับพี่น้อง มันเป็นอัน มันเป็นจังไดล่ะ มันเป็นการเลี้ยงงัวแบบอ่า ให้ว่าใส่แรงงานนำนะครับนั่นนี่นี่นี่คือพี่น้องเฮาสมัยเก่านะครับ แต่สมัยตะกี้ก็ใส่งัวใส่ควายในการไอ้ไปไอ้ใส่ไปมาสัญจรหากันนะครับเป็น เป็นงัวเป็นงัวเกียนเป็นควายเกียนนะครับนี่ บ้านนี้พี่น้องครับเบิ้งผู้เฒ่าเพิ่นดัดแปลงคือผมได้สอบถามเบื้องต้นแล้วนะครับเป็นอย่างเราคือใส่งัวไถนะครับ อันควายนี่มันบ่ทนฮ้อนพี่น้องมันมันทนฮ้อนบ่ได้แต่ว่าเราได้ใส่แต่งัวนี่เราก็ได้ใส่ใส่งานแบบนี้มา เอ่อให้เขาไถตั้งแต่ ตั้งแต่ยาม ยามมื้อเช้า นะครับแดดอ่อนๆแต่เช้านะครับ เราก็ให้ ให้เขาพักช่วงยามเว้น ก็ใช้ระยะเวลาในการไถประมาณสองชั่วโมงพี่น้องครับ สองชั่วโมงแล้วก็ให้เขาพักผ่อนหมดมื้อนะครับจนว่าตัวนี้ ก็มาไถช่วง เอ่อ สี่โมงแลงนะครับสี่โมงแลงจนว่าฮอด จนว่าฮอดห้าโมงหกโมงนี่แหละพี่น้องครับนี่ โอ้เด็ดขาดอีหลีพี่น้องครับงัวหูนะครับงัวหูเมืองเมืองบุญ แน่นอนว่าพี่น้องครับ ว้า ใส่แรงงานงัวเนาะแทนแทนแทนควายครับพี่น้องครับแต่ว่ากะ มันผู้ใดโทรมา โอ้บ่ทันรับดอก เบิ่งเบิ่งสาระซะก่อนว้าพี่น้องครับเบิ่ง ควายตัวงัวตัวนี้ก็สิอายุอยู่ ในราว สองปีนะครับปีกว่าถึงสองปี เอ่อเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องครับคือเลี้ยงงัวดีการเฮาฝึกดีๆนี่ก็ได้หลายหนานะครับ อืม คันเฮาคันเฮาขายเฮาปล่อยเขาออกไปก็ ให้ว่าได้เงินก้อนเดียวพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเฮาได้ใส่แรงงานเขาจังซี่โอ้แน่นอนอีหลีพี่น้องครับ ไร่ละร้อยแปดสิบครับ จังอยู่นี่ประมาณหาไร่ หาไร่บ่นี่ประมาณหาไร่ครับอยู่นี่ นี่ครับ อ่า อยู่นี่หาไร่เราก็สิไถอยู่ประมาณ สองมื้อ พุ่น หูครับ มันก็อาจจะตื่นผมจักหน่อยนะครับอยู่ซื่อๆก็ ใส่หมวกมาไทยมันมันก็เลยจะตื่นผมจักหน่อยนะครับ แต่ว่าให้พี่น้องเบิ่งโอ้ แน่นอนอีหลีพี่น้องครับ เป็นงัวเถิกเท่าครับอายุพอสองปีไปพ่อลุง
สองปี เดือนสองเดือนนี่
โอ้สองปีน้อยๆครับสองปีให้ว่ายี่สิบห้าเดือนเนาะประมาณเนาะ อืมหูคักแต่เฮ้ย เกิดเกิดอยู่กับนี่เด้อพ่อลุงเนาะ
เออเกิดแล้วนี่
ว้าตัวคุณนะพี่น้องครับ สั่งมูลค่าได้ได้บ่หน่อยเด้อพี่น้องครับไถก็คือเล่าเอาไลละร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้องครับ ในแถว ตำบลห้วยเตยเฮาเด้อพี่น้องเด้อสามสี่หมู่บ้านนี่ครับ ผู้ใด ให้ว่า ขันใส่รถไถหรือว่าใส่เครื่องจักรนะพี่น้องมันสิเหยียบมันเหยียบหยังมุนนะแต่ว่านี่โอ้ไถได้งามพี่น้องครับเบิ่ง เบิ่งพี่น้องครับไถได้งามเลยพี่น้องเด้อนี่ เนี่ยคือไถเบิกนะครับเป็นไถเบิกมันนะครับ นี่ครับใส่ใส่แรงงาน ไอ้โอ้แน่นอนอีหลีพี่น้องครับ หัวแต่เห็นหัวแต่เห็นได้กี่เคยเห็นแต่แต่งัวเกียนครับ หัวแต่มาเห็นบัดนี้งัวงัวไถนาครับบัดนี้แน่นอนอีหลี เห็นแต่ไอ้เพิ่นไถ ไอ้แหกหน้าขวัญเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยอัน เพิ่นไถแหกหน้าขวัญนะครับเห็นแต่อยู่ในทีวีนะครับผลอยู่สนามหลวงนะครับแต่ว่า บาดไอ้ <laughs> มีรางวัลให้พร้อมจ้ะพ่อลุง โอ้เรามีรางวัลให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ คันไถขึ้นมันสิมีมีเศษหัวมันเก่าเนาะพ่อลุงเนาะ คันมีเศษหัวมันเก่าหรือว่า ไอ้อันนี้เนี่ยเราสิเอาให้กินนะครับบัดสุดสุดคู่แล้วนะครับ แน่นอนแน่นอน ปุ่น มามาบักลามามา มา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  เออ ฝึกโดนบ่พ่อลุงจังเป็นนี่
บ่
บ่ติ แน่นอนยอดยอดลูกยอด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 โอ้ยอดยอดยอดย่องอยู่ว่าท่านพ่อข้าวมันตื่นผมครับพี่น้องครับ พุ่นนะแต่ว่าได้การที่เก่าครับพี่น้องครับ บ่หนีคว้างเลยนะครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอดดีพี่น้องครับ เอาพี่น้องผู้ใดสนจิตสนใจเด้อพี่น้องเด้อ อ่าทักทายมาหาผมก็ได้นะครับผมเป็นสื่อกลางให้ก็ได้นะครับในในสามสี่หมู่บ้านนี่นะครับใกล้ๆบ้านผมนี่นะครับในตำบลห้วยเตยเฮานี่กุดลังนี่ครับนี่ อ่าผู้ลุงเราก็รับอยู่นะครับรับอยู่ บ่ไกลบ่ไกลเราก็ ไปไถให้ได้นะครับนี่ออมแอมเลาะมื้อนี่ไถให้ได้หมดพี่น้องครับนี่ เอา ว้าแน่นอนอีหลีครับฝากติดตามเนี่ยงวดตัวนี้อนาคตดีพี่น้องครับนี่ ได้การได้การได้การ บ่บ่บ่รบกวนแล้วครับยันยันงวดตื่น <laughs> เอ้ย คันแม่นบ่มาแก้มันนี่บ่แม่นบ่ได้เห็นนี่พี่น้องนี่ก็บ่แม่นบ่บ่ได้เห็นดอกบ่ได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เห็นว่าเราถ่ายไล่ไถดูอยู่แห่ง ห่างบ่มีโอกาสได้ได้ถ่ายจักเทื่อนะครับคือเวลาเราไถนี่คือยามเช้ากับยามแลงพี่น้องครับ ยามเช้านี่ก็สิแต่เช้าแต่แดดบ่ทันว่าแดดบ่ทันออกนะครับก็สิอยู่หกโมง มาฮอดแปดโมงเราก็เช้านะครับยามแลงเราก็ สี่หาโมงแรงเราไถแล้วก็ สองชั่วโมงแล้วก็เศร้านะครับ นี่พี่น้องกู้มัน อันนี้กู้มันของของผมเองนะครับ กู้แล้วก็นี่ครับในในในส่วนจังซี่ บ่หลายนะครับบ่หลาย ผมก็ เฮ็ดอัน เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยนะครับเป็นเกษตรกรนี่แหละพี่น้องก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดสวนสุแนวล่ะครับก็คือผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดนะครับ ที่ของผมอยู่นี่ก็ ในเล่าเจ็ดสิบไร่ได้นะครับนี่มันมันมันเป็นอีกธงหนึ่งผู้ใดเคยมาเยี่ยมมายามผมก็สิ ก็ที่พ่อท่านเคยเห็นดอกธงนี่พ่อท่านเคยเห็นมันอยู่ไกลกันประมาณ สองกิโลได้นะครับ ที่พื้นนี่ก็ ประมาณเจ็ดสิบไร่ เจ็ดสิบกว่าไร่นะครับ นี่พี่น้อง ปลูกมันไว้อันมูนี่ในส่วนมูนี่เนี่ยกู้แล้วนะครับ กันช่วงช่วงใดที่มัน มันราคาถูกนะครับเข้ากะ ลก แล้วก็ซับบด ให้งัวเจ้าของกิน กันช่วงใดราคาแพงเข้ากะเอาไปขายนะครับได้สองหนาคือกันพี่น้องครับ อ้อยคือกันครับพี่น้องนั่นอ้อยคือกัน อยู่นี่ปลูกทั้งมันทั้งอ้อยนะครับทั้งเขาพุ่นป้ากล้วยพี่น้องครับ เบิ่งป้ากล้วยทั้งคู่สาพุ่นพี่น้องพุ่น ผู้ใดอยากได้ใบตองมาเอาเด้อพี่น้องเด้อใส่บุญใส่งานใส่การใส่งาน ทักทายมาได้นะครับก็บ่มีบ่มีหยังดอกพี่น้องเอาบุญเอาท่านน้ำกันนะครับเพราะว่ามันกล้วยมันหลายครับ บ่มีค่าใส่ใจเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญเอาท่านน้ำกันมาเอาไปเฮ็ด นะครับเฮ็ดกองบุญกองท่านน้ำกันพี่น้องครับนี่ใบกล้วย เต็มพี่น้องครับ คุณ แต่ว่าอ้อยนี่คือสิให้บ่ได้ดอกพี่น้องครับอัน กู้โรงงานมาปลูก <laughs> นี่แหละเนี่ยผมขี้คร้านแห้ง <laughs> เออ นี่ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปหาแจ้ เอ่อขนงัวขนควายดอกช่วงนี้มันยาก ยากนำการเคลื่อนย้ายยามขนส่งครับก็เลยเนี่ยพี่น้องครับ เป็นไง <laughs> ซี่ประตูขั้นแรกเด้อพี่น้องเด้อผมก็หัวแต่เห็นนี่แหละครับ เนี่ยครับเอาซี่ประตูนะครับ มา มาใส่มาขนงัวนะครับ นี่ ก็มี มีบังบังแดดบังฝนให้นะครับแจ้งว่าแจ้งคุ้ยคู่งัวหน่อยที่บ่ได้ไข่นะครับ มีบังบังแดดเป็นผ้าใบให้นะครับบังแดดบังฝน นะครับแล้วก็บ่บ่มีบันไดดอกพี่น้องผมเวลามันมันขึ้นมันขึ้น งัวงัวควายมักสินอนครับเอา เอาหาโพ่นขึ้นเอายังไง นี่พี่น้องเนี่ยเอาไปซับเอาไปซับบดนะพี่น้องบ่หลายเด้อนี่บ่หลายบ่หลาย อันนั้นเอาไปขายแล้วครับเครื่องนึงเอาไม่เป็นเครื่องนึงดอกอันประมาณสามตันครับ ประมาณสามตันเอาเอาไปขายแล้วนะครับ ใส่รถไถไปขายแล้วแต่ว่าอันนี้เอาไป ซับบดให้งัวพี่น้องครับก็คือลดลดต้นทุน ลดต้นทุนนั่นหมายถึงว่าเราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นนะนะถ้าเรามีดินส่ำใดส่ำหนึ่งเราปลูกได้นะพี่น้อง ก็ปลูกหญ้าไปน้ำปลูกมันไปน้ำแจมกันไปนะครับพี่น้องผม อยากให้เป็นจังซั่นนะครับคือ เราไปตากแห้งให้กินเลยบ่ต้องไป บ่ต้องไปมักยีดมักหยังนะครับอันนี้คือผมตากแห้ง ซับบดแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ให้งัวกินนะครับเนี่ย ลดต้นทุนบ่ได้ซื้อเขานะพี่น้อง นี่ ไล่กาดพี่น้องครับนี่ <laughs> ง่ายๆพี่น้องครับเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆนี่ เอา เว้านัวหัวมวนพี่น้องครับพ่อได้พ่อได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้ไปไทยขายงัว เอ่อ ก็สองสามมื้อแล้วสี่มื้อแล้ว อืมผู้ใดอยากใส่บริการทักมาได้พี่น้องเด้อก็ยังสี่ละรถก็ได้ห่างๆเก่าๆดอกพี่น้องครับแต่ว่าบริการด้วยจิตใจนะครับ เราก็ เอ่อ สินค้าบ่บอบบ่ช้ำนะครับเพราะว่าบ่บ่อัดหลาย เอาจัดให้ วี ไอ พี เลยครับบ่เกินสองตัวนี่ ถ้างัวน้อยก็บ่เกินสามตัวสี่ตัวนะครับนี่ แต่ว่าถ้างัวใหญ่ก็คืองัวแม่ท้องคือส่วนมากผมแจ้ตัวเดียวเลยครับมันก็เต็มรถแล้วมันเป็นสี่ประตูเนาะบ่ได้หลาย บ่บ่เน้นขนส่งนะครับผมเอามาไว้ถ้าขนงัวเจ้าของก็ซื้อ แต่ว่าถ้ามีพี่น้องเฮาเรียกใส่บริการก็ยินดีครับยินดีแต่ว่าทีมงานหมู่เขาเรียนก็มีอยู่นะครับมีอยู่ มีหลายทีมอยู่ผมก็ติดต่อให้ได้อยู่ราคาก็ บ่ต่างกันครับซ้ำๆกันนี่แหละ เอา พ่อหอมปากหอมคอพี่น้องครับ จังคอยพอกันไหมในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ